จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมาเดินเล่นกับสวนเขาอีกแหละอากาศดี เมื่อกี้นี่ไปเอาไอ้ ไม้ก็โอลิสามเที่ยว <laughs> รถพ่วงมันหน่อยเนาะ ก็เลยไปหลายรอบ มาเดินเล่นในสวนเขาเห็นดอกไม้มัน ออกดอกมาเดินเล่นถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว อากาศไม่ดีออกมาไม่ได้เพราะว่าบางอย่างพอว่าเดี๋ยวมาถ่ายรูปพอ เออ พอเรามาอีกที่มันร่วงว่ารอยใครติดของเขานี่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  ใครขโมยนี่เนี่ย เออ มีคนขโมยสวนนั่นนี่แต่ก่อนในกระเทียมปลาไร้เขาเอาไอ้พลาสติกมาปูไม่ให้มันงอกเนาะ มาคลุมเอาไว้โอ้ หลายด้วยด้วยโอ้ สวยเนาะ บ้านฉันก็ไม่มีที่จะปลูกแหละฉันเห็นอะไรงามฉันก็ เอาไปปลูกต้นหนึ่งแล้วมันก็ขยายออกเนาะ <laughs> ถนนนี่ฉันไม่ค่อยมาดอกถนนเส้นนี่ฉันที่มาแต่เส้นนู้น เนาะ กับเส้นข้างบนนี่เส้นข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย ซอยนี่ไม่ค่อยเข้ามา <laughs> นานๆจะเข้ามาดูที่หนึ่ง ซอยนี่มีอะไรสวยมีกุหลาบไงนี่เดี๋ยวนากุหลาบบ้านนี่ถนนกุหลาบนี่นี่ ปะ ถนนกุหลาบเนาะ โอ้ย ดอกไม้เยอะแยะเลยกำลังสวยงามเนาะ บางสวนเขาก็ซื้อแบบว่า สวนใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็เอามา เอารั้วออกเขาเป็นสวนเดียวกันเนาะ ว่าแมกโนเลียต้นนั้นยัง ยังไงล่ะยอดเขาตัดยอดออกนี่ฉันก็วัดแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ไปดูตอมาดูนะยังใหญ่เลยนะ เนาะ สีสวย อันนี้ อันนี้คาเมเลีย เก่าแล้ว <laughs> ดอกมันจะเหี่ยวแล้วนะมันโซนนอนเริ่มโซนแล้วเนาะ ว่าโอ้ยกระเทียมป่าดูเนาะ เทียมป่าดู โอ้ถนนกุหลาบแต่นี่เดี๋ยวกุหลาบมันบ้านเหรอมาเที่ยวเนาะเคยถ่ายก็โอลีนานแล้ว สวนกุหลาบ พาขึ้นไปถนนที่เคยถ่ายประจำถนนนี่ไม่มาสักที <laughs> ถนนที่มาประจำคือถนนอันนี้ นี่ ถนนอันนี้นี่ เนาะ แล้วก็ เลี้ยวไปตรงนี้เราชอบบอกว่าบ้านเจ้าของอยู่นู้นนู่นบ้านฉันอยู่นู้น <laughs> ชอบบอกเขาทุกที <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับเลยจ้ะ มาเห็นอากาศดีเลยพามาดูนิดนึงนะจ๊ะเนาะ ไป ว่ายังสวยเลยด้วย โอ้ย สวยสวยสวยเดี๋ยวไปถนนนี่ ไป ไปคนเดียวแหละเดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆจะถ่ายให้ดู ผึ้งเต็มเลยดู ผึ้งเต็มเลย ได้ยินเสียงไหม ยัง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  งามงามแบบนี้โอ้โห มีรอยคนมาขโมยด้วยนะนี่ ว่า ว่าใครมาแอบตัดไปน่ะนะ แมงอยู่นั่นน่ะ สวยเนาะ ถนนเส้นนี้มาบ่อยจะชอบเพราะว่าเส้นนี้จะสวยกว่าเพื่อนเนาะ <laughs> ดูว่าดอกไฮยาซินเขา เนาะ ทำไมเขาปลูกอะไรมีแต่งามของฉันนะปลูกก็มีแต่อะไรมากินมา กินมากัดเล่นเนาะ น่ะดอกไม้เขาด้วยของฉันนี่ดอกแบบนี้ ไม่เหลือเลยนะ ปลูกไว้น่ะ ปลูกไว้นี่ โดนกิน หมดมีต้นนี่เหียน อันนี้ดูว่าของเขาดู ต้นไอ้ โบตันก็กำลังรัดงามด้วย โบตันด้วยนะ โอ้โหมาสวยแท้หือ ดู หลายสีเนาะ โอ้ยอัศอัศจรรย์สะออนด้วย เนาะ หลายสีเนาะ ดูอะ ดูไกลๆสีหนึ่งอะ สวยจริงๆเนาะ สวยจริงๆ กระเทียมป่ากระเทียมป่าด้วย ทำไมเขาปลูกขึ้นแต่ฉันน่ะเอาไปปลูกไม่เห็นขึ้นซื้อมากระถางหนึ่งปลูกยังไงก็ไม่ ไม่เป็น เขาเรียกอะไรไม่เป็นแนวแบบออกมาเพิ่มอะเนาะแบบ อยู่เขตเดิมอยู่แบบสองต้นสามต้นอยู่คือเก่าอะ แล้วก็ข้างล่างก็ชอบมีไอตัว อะไรมันมาขุดรูแล้วรากก็ตายอะเนาะ ทิวลิปสีเหลืองยังงามเนาะ โอ้ย ดูอะแมงผึ้ง แมงผึ้งใหญ่ไม่ใช่ผึ้งเรียกอะไรนะ เออ ตัวอะไร เรียกชื่อไม่ถูก <laughs> บ้านนี้ทำไมทิวลิปเขาเป็นดอกก่อนเพื่อนนี่นี่ บ้านละพี่น้อง พามาชมสวนเนาะอากาศดีๆดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ สวยเนาะ <laughs> ไป ขอบคุณหลายๆจะมาเที่ยวด้วยกัน <laughs> โอ้กระเทียมกำลังออกดอกออกตูมด้วยนะเนาะ ไปบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ มาเดินด้วยกันเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศวันนี้โอ้ยสวยงามจ้ะ ดอกผลไม้ก็กำลังเป็นดอก จ้า สวัสดีจ้า